สวัสดียามเช้าท่านที่ติดตามชมครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ วันอาทิตย์สีแดงสดใสครับ วันนี้ก็มาแวะหลวงเต่าคุยสนุกสนาน แวะคุยไปเรื่อยเปื่อยครับ สนทนาธรรม <laughs> ก็ว่างๆก็มาขี่รถผ่านมาก็ออกกำลังกาย ทุ่งนาก็มาชมนกชมอะไร เมื่อเช้านี้นกเยอะครับ แต่มันกล้องซูมไม่ได้ เลยไม่ได้ภาพสวยๆ อ้าว หลวงเต่าอยู่นี่ตัวนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ย หลวงเต่าก็อยู่นี่เองนี่ อยู่กับยานอวกาศนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดา หลวงเต่าก็อยู่รูปเดียวองค์เดียวนี่แหละครับ ฝนตกไปแน่หลวงเต่า ฝนเสาร์ มันกกไม้ซื่นเนาะ
ขอบคุณฟ้าดิน กันเสียเชิญเดือนซื้อเต๋อ เพราะว่าภาษาแผ่นดินใหญ่จงกัวมันวางซั่น
โอ้
ผู้น้อย
<laughs>
คืออยากหัวมื้อวานนี่นะ เข้าไปในเมืองเนาะ
เข้าไปในเมืองเป็นหยังล่ะ
เข้าไปในเมืองบัดนี้มีพระเถระผู้หนึ่งร่างกายสมบูรณ์ บึกบึน ห่มผ้าสวยงาม
ห่มผ้า
มี
ห่มผ้าสวยงาม
คุณยายที่เป็นอุบาสิกาธรรมน่ะ เพิ่นตามมาด้วยเนาะ เพิ่นก็จาริกมาด้วย มีปิกอัพมันอยู่ด้านหลังก็นั่ง
เหรอ
เพิ่นก็นั่งกับพื้น พระสงฆ์ก็ยืนอยู่ ผู้น้อยขี่รถผ่านไป <laughs> ที่ว่าเป็นบุญ
เออ
เพราะว่าอุบาสิกธรรมเนี่ย อุบาสิกาอุบาสกนี่ เขาบ่ค่อยเห็นพระขี่จักรยานนะ
<laughs>
จักรยานสองล้อมันบ่เป็นเรื่องแปลก
โอ้ย รถสามล้อตัวเดียว ฮะ ยานอวกาศนี่
จักรยานสองล้อบ่เป็นเรื่องแปลก แต่ว่าจักรยานสี่ล้อนี่
8 กิโลเมตรต่อ 1 ชั่วโมง
โอ้ย เขาเจ้าก็คิดอยากหัวอยู่นั่นน่ะ เอ๊ะ คุณยายเฒ่าๆ ผู้สูงวัยเนาะ บำรุงวัดวาศาสนามาโดนปี บ่คิดบ่ฝันว่ามื้อใดมื้อหนึ่งสิได้เห็นพระนักบวชขี่จักรยาน
ขี่สามล้อ ปั่นสามล้อ เออ มันมีเสบียงมีอะไร มันก็
แต่ไหนแต่ไรมันก็มีสามล้อนั่นแหละ
สะดวกสบายเด้นี่ ไป
แล้วสี่ล้อเนี่ย เทียนชีพประทานให้แต่เมื่อไหร่ <laughs> ป้าประทานให้แต่ยามไหน
เออ
โอ้ย ลืมแมส
เออ ใส่แมส ใส่แมส เออ ใส่แมส เขาโควิด เขาบอกว่ามันมาช่วงสองนี่มันเชื้อโรคมันรุนแรง ผมมาท้องทุ่งผมก็มีหยังดอก คือผมก็พกติดตัวอยู่ เออ หลวงเต่านี่ไปสถานที่ไหนบ้างล่ะ กลางวันเนี่ย ยามมื้อแลง ยามเว็นเนี่ย
ผู้น้อยก็เข้าไปในเมืองนั่นแหละ
เข้าไปในเมือง เข้าไปหาญาติธรรม
เมื่อวานนี้เป็นวัน
เออ
ประจำ
เมื่อวานนี่วันวาเลนไทน์บ่ฮะ วันนั้นเนาะ วันตรุษจีน มื้อนี้วันวาเลนไทน์เด้ วันที่ 14 เด้ สาวสวยที่นครหลวงเวียงจันทน์ก็ส่งภาพมาให้ดูแต่เช้าใส่บาตร โอ้
เมื่อปีใหม่เทศกาล
ก็ขอมีความสุข
ตรุษจีนเนาะ
ขอให้พบเนื้อคู่นะครับ ก็ประเพณี รักษาประเพณี ไม่ได้ส่งดอกไม้ใส่บาตรเว้ย สาวเวียงจันทน์นะ <laughs> บ้านเราแห่กันไปซื้อดอกไม้ให้กันเด้อ บ้านเรานี่ <laughs> ของเขาใส่บาตรเว้ย ดีเว้ย เออ
ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าชาวยุโรปเขาแบ่งปันความสุขให้ชาวไทยและอาเซียนแล้วก็ทั่วไปครับ เขาบ่หวงความสุขเขาเจ้า เขาเจ้าแบ่งความสุขไป
สาวสวยที่เวียงจันทน์ส่งภาพมาให้ดู
มะละกอที่เรากินสนุกอร่อยอร่อยกันเนี่ย ชาวโปรตุเกสเขาเดินทางมาทางเรือค้าขายสมัยก่อน
โปรตุเกสเขาว่า ชาวโปรตุเกสมาตอน
400 กว่าปีก่อนเขามา
มาสมัยอยุธยาโน่น
เออ เขาเอาเมล็ดมันไปหว่านลงที่
ตามประวัติศาสตร์ โปรตุเกสมาก่อนเพื่อนเนี่ย เออ
ที่มะละกา ภาคใต้ของเรานี่แหละ มะละกาที่
ไอ้แมกเกลแลนมันอยู่ประเทศไหน มันเดินรอบโลกคนแรก แมกเกลแลนอะไรเนี่ย เรียนผมจำไม่ได้ ชาวโปรตุเกสหรือเปล่าอะไรไม่รู้ ทางยุโรป
แค่บักฮุง บักฮุงมะละกอนี่เขาเอามาจากฮอลแลนด์ เออ แม่นแล้ว
โอ้ย มะละกอฮอลแลนด์หวานเด้
ฮอลแลนด์ จากฮอลแลนด์นั่นเอง เขามาค้าขายท่องเที่ยวแล้วเขาก็หว่านเมล็ดลงที่มะละกาทางภาคใต้นะ
เดือนนี้ดีเนาะ หลวงเต่าเนาะ เดือนนี้ดีเนาะ มีทั้งตรุษจีน มีทั้งวาเลนไทน์
อากาศเย็น กรุงเทพ
อากาศเย็นหนองคาย โอ้ ดี
เพิ่นมักขนาดเลย เพิ่นบอกว่า
18 19 องศาดีพอดีแล้วครับ
ที่กรุงเทพอะ 24 25 เหมือน
ใส่เสื้อกันหนาวก็อบอุ่นหน่อย ก็ไม่หนาวมากเท่าไหร่ ดี ก็ไม่มีใครมาหาหลวงเต่าหรอก มีแต่ผมแหละ เออ แวะ เออ ก็คุยสนุกสนาน โอ้ ตากผ้า วันนี้เห็นตากผ้าเนาะ ผ้าคลุมนะ เขาเรียกผ้าอะไร ตัวนี้คือผืนใหญ่ทั้ง
ผ้าอาภรณะ อาภรณ์นะ เว้าบ้านเฮาว่าอาภรณ์ เป็นของเครื่องนุ่งห่มของนักบวช
เป็นสบงหรือจีวรเนี่ย
ผ้าคลุมเบื้องสูงก็คือหัวไหล่ลงไปครับ
ว่ามันเอิ้นจีวรบ่
เขาเอิ้นจีวรัสสังกะแม่น
จีรวัสสัง อ๋อ
จีวรัสสัง
โอ้ ก็ตาเห็นตากผ้าวันนี้ โอ้ ทำไมมันผืนใหญ่วะ คนตัวใหญ่เนาะ สูงเลยนี่
โอ้ ไอ้ <laughs> ครั้งก่อนที่ข้าน้อยบวชนะ ข้าน้อย
โอ้ ข้าน้อย
บวชอยู่วัดศรีเมืองเนาะ ศรีเมืองหนอง หนองคายนี่
เออ ครับ ครับ ครับ
ผู้น้อย
วัดศรีเมือง วัดธรรมยุตเด้
ธรรมคุณก็ถูกอะ
ธรรมคุณ
ธรรมคุณ
แต่ว่าประเทศลาวมีนิกายเดียวนะ เขาไม่มีธรรมยุต
ครับ
เขามีมหานิกายอย่างเดียว
ผู้น้อยแผ่ผ้าผืนอยู่เทิงศาลานะ อยู่ศาลานะ ไปเหลียวเบิ่ง ป๊าด มันคือใหญ่กว่าอันของอันชาวบ้านที่เฮาใส่ธรรมดาเนาะ โอ้ นะ แต่ว่ามันก็มีคุณต่างกัน เขาใส่ผืนเดียวบ่ใส่หลาย แต่ว่าคนธรรมดาใส่ผืนน้อย แต่ใส่หลายผืนหลายอันนะ หลายตัว แต่ของนักบวชเขามีผืนเดียว แม้มันจะกว้างกว่าคนทั่วไป แต่มันก็เขาบ่ใส่เปลือง ผืนเดียวก็อยู่ได้เบิดปีเบิดเดือน แค่สลับซัก ซักแล้วก็ตากแล้วก็ใส่ต่อ
ไอ้สีแดงๆ นี่เขาเรียกอะไรนะ โคมไฟบ่ โอ้
โคม
ได้มาจากตรุษจีน
โคมประทีปของภาคเหนือก็มี
เอ้า มันไม่มีภาษาจีนเนี่ยนี่นะ เดี๋ยวเจ้าเอามาเนี่ย เอามาจากไสเนี่ยฮะ
ยังว่าเขากินอยู่ภูเขาเหล่าโกยยังว่า
ภูเขาเหล่าโกย
พอผู้น้อยเดินทางไปถึงภูเขาเหล่ากา ซึ่งอยู่ใกล้ๆ กันกับภูเขาเหล่าโกยนั่นแหละ ก็โรยนำมาเลยนี่
โอ้ โรยมาเลยเหรอ
เจ้า
โอ้ เจ้าภาษาเหนือ เจ้า เจ้า ลาวก็พูดเจ้านะ ที่มันประเภทธรรมเนียมเดียวกันหมดเจ้า
มัน
เขามีเจ้าด้วยเวลาเขาพูดจบ
ภาษาเขาไพเราะดี
แต่บางคนก็โดย โดยเนี่ยเป็นภาษาราชการเขาผมว่านะ
โดยข้าน้อย
โดยข้าน้อย ภาษาราชการเขา ภาษาเขา ภาษาเขียนหนังสือ แต่บางคนก็เอิ้นเจ้า เจ้าอยู่ เจ้าคือเหมือนเชียงใหม่นะผมว่านะ เออ
ไปไสก็
เราก็
ฮัก
มันประเทศเพื่อนบ้านเนาะ มันก็เชื่อม
ผู้น้อยเคยเดินทางไปที่ภาคเหนือเชียงใหม่
หากัน ส่งเฟซ ส่งไลน์ เขาบวกเพื่อนผมนะ ผมไม่รู้จักเขาหรอก เขาเห็นผมแล้ว โอ้ มาคุยด้วย แล้วก็ เออ มันสนุกสนานดี ก็คุยไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ความจริงไม่รู้จักหรอกครับ สาวลาวสาวสวยที่ไหนก็ โอ้ เขาคุยดี แต่ไม่รู้จักเขา รู้จักในเฟซในไลน์นะ ในเฟซบุ๊ก ไลน์ก็ไม่มี ไม่มีไลน์ มีแต่เฟซบุ๊ก แล้วนี่ไปไหนหลวงเฒ่าอันนี้
ข้าน้อยก็สิแป๊บนึงก็สิเข้าไปในเมืองนั่นแหละ
เข้าไปในเมือง
เจ้า
ไปที่ไหนล่ะ วัดลำบวนหรือวัดอะไร
ไป โดยมากก็ไปแวะริมโขง
โอ้ ริมโขงไปหาพี่สาวบ่ ร้านพรทิพย์บ่ เขาขายหยังร้านพรทิพย์บ่
เขามีร้านวัฒนธรรม
โอ้ ร้านวัฒนธรรมเด้อ เออ โอ้ ถนนคนเดินตัวเมื่อวานนี่แม่นบ่
จ้า นักท่องเที่ยวนิยม
โอ้ย มันโควิดไม่สนุกหรอก มันปิดปากปิดอะไรมองไม่เห็นเขา
ทางเทศบาลเขาจัดเก้าอี้มานั่งให้พวกท่องเที่ยว
บางทีคน บางทีมองหน้ากันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร มันปิดปากปิดอะไร สมัยม็อบ สมัยม็อบ
แมป
คนแมป แมปบ่
แมป
แมปม็อบนี่มัน อันนั้นเนาะ มันเดินขบวนเนาะ ม็อบ
แมป
อันนี้แมท
แมป
มันคล้ายๆ กันเนาะ เรียกแมท เรียกม็อบ
แมป โอ้ แบ่งปันความสุข มี มื้อหนึ่งประเทศไทยภูมิภาค
อะไรเขาเรียกว่าชัยชนะอะไรล่ะนั่นน่ะลงทะเบียนชัยชนะอะไร
มี นั่นของรัฐ ทางราชการเขาทำให้
มันเมื่อวานนี่ผมไปดูปรับสมุดปรับไม่ได้ เออเลอร์ คนไปสแกนภาพอะไรกระเป๋าสตางค์เยอะแยะเลยกรุงไทย โอ้
มันเขานิยม
ร่วมใจไทยชนะอะไรผมก็ไม่รู้เรื่องหรอก
เจ้านิยมใช้
ทำไม่เป็น
ดำเนินชีวิตแบบใหม่
เจ้าหน้าที่ของรัฐเขาคือเกษียณแล้วเขาไม่ให้ทำเขาบอกว่ามีบำนาญแล้ว ชาวบ้านไปเต็มเลยออกัน
เขาน้อยได้ยิน
จนค่ำแล้วนะ
ผู้น้อยได้ยินในทาง
เพราะว่าโลตัสเขาเปิดถึง 2 ทุ่มเด้
เหรอ
ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มเขาต้องปิด มันอยู่ค่ำเลยนะพวกนี้ ไปสแกนรูปสแกนอะไรไม่รู้
ผู้น้อยได้ยินมาใหม่ๆนี่เนาะทางวิทยุนะ 5 ปีก่อนเนี่ย 6 ปีก่อนเนี่ย ที่เมืองจีนเขาซื้อกล้วยปิ้งเขาก็จ่ายเงินผ่านโทรศัพท์นะ
<laughs> โอ้ยอย่างนี้เขาจ่ายโทรศัพท์เด้อหลวงเต่าในตลาดผมไม่รู้เรื่องเด้อ
อยู่ทั่วไปชนบทเขาก็จ่ายเงินผ่านโทรศัพท์
ผมเห็นแต่เขายื่นโทรศัพท์ให้กันแล้วไอ้คนขายก็ยื่นมาแล้วมันสแกนอะไรไม่รู้นะบาร์โค้ดแล้วก็มันก็ลงปั๊บปั๊บปั๊บเออมันทำอย่างนี้ดีเว้ย
แสดง
เราคนรุ่นเก่าทำไม่เป็น
ของเมืองจีนนี่เขาเป็น smart city โดนแล้ว ของเฮามีแล้ว เริ่มมีแล้ว smart city ทั่วไปรัฐบาลทางราชการเขาทำจัดให้ชาวบ้านชาวเมือง
โอ้โคมแดงนี่โอ้ได้มาเยอะนะทางโน้นก็มีนนเต็มอยู่นนโอ้
ที่เห็นข้างนอกนี่ก็ 12ข้างในก็อีก4
โอ้นกก็เยอะนะหลวงเต่าเนอะในสวนหลวงเต่าสวนป่าหลวงเต่าเลยเนาะ
ไอ้ผู้น้อยเป็นผู้ดูแลชั่วคราวแทนเจ้าของเขา
เมื่อกี้นกผ่านมาเนี่ยโอ้มันเยอะตอนเช้าตอนนี้2 โมงครับเนี่ย2 โมง 2 โมงครึ่งมั้งเนี่ย
มัน
ผมมาสายวันนี้
มันมารับไทยธรรมไทยทานของเจ้าของ
มันโดนแสงแดดถ่ายไม่ได้ โทรศัพท์มือถือเนี่ย
มันมารับไทยทานของเกษตรกรทั่วไป
โอ้เดี๋ยวเอาข้าวมาให้นกแล้วนี่
ครับ
โอ้
บังเอิญมีไว้
<laughs>
เขามารับไทยทาน
วันนี้มีอะไรจะฝากชมรมสรรพากรเก่ายั่งยืนยาวนะครับ วันนี้หลวงเต่า
ก็มีแต่คำสนทนาที่ว่า
เอาวะรูปพระแกะที่ว่าที่ระลึกไปไหนหมดแล้วเนี่ยเออ
โอ้เป็นบุญอย่างยิ่งครับ
อ๋อเหรอแกะให้ชมรมเหรอ
ผู้อาวุโสไม่รีบนำกลับไปทำให้บุญมันเพิ่มขึ้น
<laughs>
ญาติพี่น้องมาเล่นช่วงกุฏิเนาะ
เออ
เพิ่นเห็นพระไม้ของเจ้าของเจ้าภาพน่ะเขาดีใจ ในเฮือนบ่เคยมีปรากฏภาพพระพุทธรูปที่เป็นแท่งๆอย่างเขาเห็น
<laughs> ก็มีศิลปะฝึกสมาธิครับเนี่ยอยู่ตอไม้นี่ผมเห็นอยู่ตอไม้ก็เอารูปเอาไม้มาให้แกะครับแกะก็สลักชมรมสรรพากรเก่ายั่งยืนยาว
ถ้าผู้อาวุโสไม่รีบนำกลับ
เหรอ
กลับไปเร็วเนี่ย ญาติผู้น้อยก็ไม่เห็น ที่เขามาเที่ยววันก่อน เขาก็บ่เห็น
ผมบอกหวยด้วย เอาไปญาติคราวก่อนเนี่ย บอกหวยด้วย มันเป็นไม้ตะเคียนหินนะ มันวัดไม้ที่เกิดในวัด สวัสดีครับท่านที่ติดตามชมครับ วันนี้วันวาเลนไทน์ ก็ให้สุขใจสุขกายครับ สุขภาพแข็งแรงครับ มีความสุขทุกๆ คนครับ สวัสดีครับ